อืม เขียนเองค่ะ เพราะเราสวยแล้ว
อืม
ไม่ต้องจ้างช่างค่ะ มือที่เห็นก็เป็นมือของเราเอง
อ้าวโปะแล้ว เพราะว่ามือเข้ามาสองอัน
อืม
เขียนให้เด็กมันดูนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะดีๆ
อืม
ปากไม่ต้องทาก็ได้นะ
เหนื่อยค่ะ
อุ้ยเลอะไปหมดเลยใต้ตา
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก ดิฉันเหนื่อยค่ะ ไม่เอาไว้ข้างหลังนะไม่เอาดี
อุ๊ย เอ้า เมื่อกี้ยังไม่มีผมเลยอะ ผมมาจากไหนพี่ก๊อฟ
ตายแล้ว ผมมันมา
อะไรเนี่ย
ผมมัน
เอ้า
ผมมันในนี้มาได้ค่ะเชื่อมจิตมา
เอาเหรอ
อืม
เชื่อมจิตเชื่อมใจเลยเหรอ
ผม ใช่ผมมันเป็นการเชื่อมมา
เป็นสาวฝรั่งเหรอวันเนี้ย
ถูกต้องค่ะเพราะเราคือผู้ชนะในวันนี้
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
ชนะ The Winner นะคะ
รู้แต่แล้วจมูกจมูกไหลจะแบบว่า
ได้นะ
เออเลยฝรั่งเลย
ตายแล้วมันสาวลูกครึ่ง พ่อหรือแม่คะที่เป็นยุโรปบอกมาเดี๋ยวนี้
คนข้างบ้านค่ะ
อ้าวตายแล้ว จะเป็นลูกคนข้างบ้านเหรอ
ใช่ อันนี้จะใช้มือ
อืม ทุกคน ฉ่ำไหมล่ะ เสร็จแล้ววันนี้
เนี่ย เนี่ยเก็บไว้ได้
ไม่บอกนะครับว่าไปไหน ติดตามกันเองแล้วกันนะ
ไม่ไม่ใช้แล้ว
อันไหนไม่ได้ใช้
แต่หนูไปเติมน้ำนะ
เสร็จแล้วปากรับหน้าหน้ารับปาก ปากทำไมไม่ใส่เอ่อก๊อตเกิร์ตอะไรบ้างอ่ะ
ใส่แล้ว
ใส่ตรงไหนอ่ะ หวงก๊อตเนาะ แต่งหน้าก็แบบแต่งทีไปที จ้างตั้งสองสามหมื่นแต่งหน้าแค่นี้เหรอ
เออถือว่าสิ
ที่จริงไม่ต้องแต่งหน้าก็คือผมก็คือได้เลยนะเนี่ยเอาดีๆอืม
จริงดูอุ้ยแต่หน้าสวยเนาะวายพอหน้าเขาได้ดูจมูกด้วยเออว่าดูจมูกดูตาเฉียวด้วยเห็นปะล่ะเออเออสวยว่ะ
อืม เอ อ จมูกอาจารย์จำรูนให้มาค่
เฮ้ยสวย
เดี๋ยว
ะ
สวยสวยจริง
ย่าเขาจะมาเอาน้องนะ
อืม น่ารักอ่ะ
เขาจะมารับน้องตอนเก้าโมงรับเปล่า
ได้เนาะพี่กอมเนาะ
ได้วันนี้ได้
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใช่เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่าเอาก้อนลงอย่างนี้เลยดีกว่า
อ่าก๊อตก๊อตไหนขอก๊อตหน่อยสิ
เออพอดี เออพอดีเดี๋ยวตื่นก่อนเนี่ยแม่ขอดูหน้าเขาหน่อย
ทุกคนเดี๋ยวดูก๊อตนะ
ขอเติมกลอสหน่อยให้มันแบบฉ่ำวาวหน่อย
อืมดูแบบ ดูแบบไม่ค่อยมีกอล์ฟนะดูแบบก๊อตไม่มี
อ่ะหนูโทรไปบอกหนูโทรไปบอกแม่เฉย โอเคเดี๋ยวหนูบอกน้องจ้ะ
อืม
เอาของเล่นให้น้องเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่ก๊อตนี่
นี่อันนี้ก้อนเนี่ย
แมคโครเขาแหละแมคชุด
นี่
อ่
แมคโครเขาแหละ
ให้มันดู มันดูวาวๆหน่อย
า
นี่
เลิศ
อืมมันดูวาวให้มันดูแบบ
แม่นี่หนูซื้อ
ไม่เจ็บอ่ะไม่ได้ชนอ่ะ
ให้
ทุกคนผมสวยไหมคอมเมนต์มา ปากสวยไหมผมสวยไหมหน้าสวยไหมคอมเมนต์มาตาสวยไหม งานเช้า
อืม
นะคะ